จับเวลาค่ะ ไป เออมันก็ไม่ง่ายนะ มันก็ไม่ง่ายนะ
เกลียดเพลง
เตรียมเพลงเตรียมเพลง ขอโทษที่ฉันกรีดออกไป มันไม่ง่ายนะเอาว่าไป อ่ะเพลงโอ้ ตอนนี้ฉันต้องใส่เสื้อลายเสือดาวเดินแล้วนะเนี่ย เอ้ยเดี๋ยว30 วิอ่ะเขาดาวนะ 5 4 3 2 1หมดเวลา ค่ะมี5เหรอ โอ้30 วินาทีได้แค่5แผ่นเองอะ อ๋อหล่นแผ่นหนึ่งอยากต่อเวลาไหมอะ หรืออยากดูน้องกันเล่นเลย ต่อหรือกันเล่นเลย ช่วยฟังพี่ด้วย ไอ้กันเล่นก่อนโอเคโอเค อ่ะได้ โอเคงั้นเป็น2รอบดีไหม เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าเมื่อกี้นี้ได้ไปน้องออฟได้ไป6เนาะ6ใช่ไหมต้องได้มากกว่า6ต้องได้มากกว่า6โอเค มาเอาไมค์มา พร้อมนะคะ30 วินาที รอบที่1รอบที่1รอบที่1พร้อมไหมคะโอ้เล็งละเล็งละน้องพร้อมแต่ทีมงานพี่ยังไม่พร้อมแป๊บนึงนะลูกแป๊บนึงนะ พี่ไปเร็วไปทุกคนรออยู่พร้อมแล้ว เริ่มค่ะไปโอ้เพลง เพลงหนอเพลงอ่ะลดติดไมค์เร็วติดไมค์เร็ว เร็ว เร็ว อ่ะเหลืออีก10 วิ10 วิ10 วิ 10 วิ 10 วินะ ไป5 4 3 2 1หมดเวลา หมดเวลาจ้ะได้เท่าไหร่อ่ะ ไว้ได้4เอาแล้วเอาแล้วแปลว่า อ่ะอีกรอบไหมอ่ะ อีกรอบนึงเหรอ อีกรอบไหม ได้ปะอ่ะได้น้องบอกว่าขออีกรอบขออีกรอบอ่ะโอเค แปลว่า ถ้าได้เยอะกว่าอุ้ยตอนนี้จริงๆก็เหมือนจะชนะแล้วนะเนี่ยอ่ะแต่ไม่เป็นไรเราให้โอ